ไม่อยากให้ทุกคนมองที่ตัวเลขประสิทธิภาพของวัคซีน เพราะว่า เบื้องหลังของมันมีอะไรอีกเยอะ ซึ่งเราไม่สามารถเอาแต่ละตัวมาเทียบกันได้นะครับ ให้เรามองที่ว่าผลประโยชน์ของมันซะมากกว่า แล้วถ้าเราไปกลัวว่าผลข้างเคียงของมันคืออะไร จากการดูข่าวตรงโน้นตรงนี้เนี่ย อันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ อธิบายง่ายๆก็คือว่าเรายกตัวอย่างอย่างนี้สมมุติว่า เรามียากันยุงอยู่ 2 ยี่ห้อนะครับ เราก็ให้คนพ่นกลุ่มหนึ่งยี่ห้อหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งยี่ห้อหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ย เราให้เขาไปอยู่ในห้องซึ่งมียุงอยู่ตัวเดียวนะครับ ห้องประชุมเบอร์เริ่มเทิมมียุงตัวเดียวไกลคนหนึ่ง เราให้เขาไปอยู่ในห้องซึ่งเป็นห้อง4คูณ4เมตร มียุงอยู่ 1,000 ตัว นะครับ แล้วเราลองดูว่ายุงมันจะกัดคนกลุ่มไหนมากกว่ากันนะครับ แน่นอนถ้าเราอยู่ในห้องใหญ่ๆ มียุงจำนวนน้อยเนี่ย โอกาสที่คนฉีดยากันยุง หรือทายากันยุงเนี่ยจะเจอยุงพวกนี้มันก็ น้อยไปด้วยนะครับ ตัวเลขอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้เหมือนกับคนที่เข้าไปอยู่ในบริเวณซึ่งมียุงเยอะๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราอาจจะได้ประสิทธิภาพของยากันยุงแต่ละชนิดจากการทดลองที่แตกต่างกัน ดังนั้นตัวเลขพวกนี้มันเทียบกันไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ทำในกรณีเดียวกัน ถ้าเราจะทำในกรณีเดียวกัน เราก็ต้องเอา คน กลุ่มพวกนี้เนี่ยมาทายากันยุงคนละชนิด เอาเข้าไปไว้ในห้องห้องเดียวกัน แล้วดูซิว่าใครจะโดนกัด อย่างนี้เป็นต้น เพราะถ้ามันมีปัญหาจริงๆ ป่านนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกและองค์การอื่นๆ เขาต้องระงับใช้ไปแล้วนะครับ ผมยังเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ ยังคงควรจะฉีดวัคซีนโควิดอยู่นะครับ บอกง่ายๆเลยก็คือ จะไม่มีใครในโลกนี้ปลอดภัยตราบใดก็ตามที่คนทั้งโลกของเรายังไม่ปลอดภัยนะครับ